การขายตรง หลักการและการดำเนินธุรกิจขายตรง ความหมายของการขายตรง การขายตรงคือการนำเสนอสินค้าหรือบริการโดยตรงแก่ผู้บริโภค ณ ที่อยู่ของผู้บริโภค สถานที่ทำงาน หรือสถานที่อื่นที่ไม่ใช่สถานที่ประกอบการค้าเป็นปกติ โดยผู้ขายจะอธิบายรายละเอียดของสินค้าหรือสาธิตสินค้าให้ผู้บริโภคทราบ ตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประวัติของการขายตรง ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เดวิด แมคคอนแนนได้ค้นพบรูปแบบการขายตรงแบบชั้นเดียว Single Level Marketing หรือ เอส แอล เอ็ม และเริ่มจัดตั้งบริษัทเพื่อรับสมัครสมาชิกให้ขายสินค้าปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การพัฒนารูปแบบและวิธีการขายตรงที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง สภาวะตลาดขายตรงในประเทศไทย ธุรกิจขายตรงในไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว มีมูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นทุกปี และมีการรวมตัวของผู้ประกอบการเพื่อก่อตั้งสมาคมการขายตรงไทย ที ดี เอส เอ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาพันธ์การขายตรงโลก ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ สมาคมการขายตรงไทย มีบริษัทต่างๆ เข้าร่วม เช่น ยูโร พี ทู พี ไดเรก ลาชูเล่ คอสเมติก สปา เวมบิซิเนส หมอเส็ง ไทยแลนด์ อะโทมี่ ออริเฟลม แอมเวย์ และอื่นๆ ปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจขายตรง มีการพูดถึงปัญหาหลายประการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรง เช่น ความไม่โปร่งใส การโฆษณาที่เกินจริง การล้มละลายของบางบริษัท หรือการถูกกล่าวหาว่าเป็นธุรกิจพีระมิด ข้อดีของงานขายตรง มีโอกาสในการสร้างรายได้ที่ยืดหยุ่น สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับลูกค้า มีโอกาสในการพัฒนาอาชีพและทักษะการขาย ไม่จำเป็นต้องมีร้านค้า ธุรกิจขายตรง เป็นการตลาดที่ผลิตภัณฑ์ถูกเคลื่อนย้ายจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคโดยไม่ผ่านคนกลาง ใช้สื่อต่างๆ เพื่อเข้าถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย